รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ รอยอดีตที่ยังคงงดงาม ประเพณี ศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น คือความงดงามที่บอกเล่าตัวตนของชาวภูเก็ต ความรุ่งเรืองในยุคเหมืองแร่ ที่ยังทรงคุณค่าในปัจจุบัน ผ่านอัตลักษณ์การแต่งกาย อาหารพื้นเมือง สถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ อันเป็นมรดกล้ำค่าของเมือง ภายใต้งาน Phuket Festival และ Phuket Peranakan Festival สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ในงาน Phuket Peranakan Festival 2025 นะคะ มาพร้อมกับขบวนคาร์นิวัลยิ่งใหญ่สวยงามแบบนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับภายใต้แนวคิดใหม่ Island of Artistic นั่นเองค่ะ เป็นการต้อนรับ Thailand Biennale Phuket นะคะ ที่มุ่งเป้าสู่ World Festival Destination ของโลกนะคะ และที่สำคัญค่ะ ให้ภูเก็ตนั้นเป็นเมือง Peranakan City ด้วยค่ะ
จังหวัดภูเก็ตจัดงานใหญ่เทศกาล Phuket Peranakan Festival 2025 มาพร้อมกับขบวนการแต่งกายสวยๆ ชุดพื้นเมืองภูเก็ตเคบายาบอกเล่ามรดกโลกค่ะ มากันภายใต้แนวคิดใหม่ Island of Artistic ต้อนรับงาน Thailand Biennale Phuket ที่มุ่งเป้า World Festival Destination ระดับโลก พร้อมประกาศศักดาเมนู home cook ในตำนานสู่เมนูโลก หมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ต สู่รางวัล Guinness World Records ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ โดยในปีนี้สมาคมเพอรานาการองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและสมาคมทีฟ่าได้ยกระดับงานเทศกาลโดยคว้ารางวัลทั้งระดับประเทศ Creative City Awards สาขา Cultural Assist จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ CEA องค์การมหาชน และอีกรางวัลระดับเทศกาลระดับเอเชีย Asia Pinnacle Awards จากสมาพันธ์ผู้จัดงานมหกรรมและงานเทศกาลนานาชาติเอเชียหรือ Asia IFEA ค่ะ
ค่ะสำหรับงาน Phuket Peranakan Festival นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่เราจัดร่วมกัน เพราะว่าเราต้องการขับเคลื่อนภูเก็ตไปสู่ World Art and Culture Tourism Destination ปีที่ 3 เรามีความแตกต่างจาก 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ปีแรกนั้นเราคว้ารางวัล Asia Pinnacle Award นะคะ ปีที่ 2 เราได้รางวัล Grand Pinnacle Award และปีนี้เป็นปีพิเศษค่ะนะคะถ้าเราสามารถชนะและได้รักษาแชมป์เป็น World Pinnacle Award อีกปีหนึ่งนั้นนั่นหมายความว่าเราก็จะไปจดสิทธิบัตรนะคะสำหรับการจดในเรื่องของ Peranakan City ของเราในครั้งนี้
วันนี้เราจึงได้ชมภาพขบวนแห่ยิ่งใหญ่ระดับรางวัล Asia Pinnacle Awards จาก Festival ก้าวสู่ Carnival อย่างสมบูรณ์แบบกว่า 20 ขบวน โดยปรับเปลี่ยนเส้นทางสู่วงเวียนหอยหรืออนุสรณ์เครื่องขุดแร่ดีบุกภูเก็ต แลนด์มาร์คสำคัญแหล่งเช็คอินของภูเก็ตสู่ปลายแหลมสะพานหินค่ะ พร้อมปั้นสู่เวทีโลกด้วยชุดการแสดงจากหลากหลายเมืองแห่งเพอรานากันทั้งไทยและคาบสมุทรมาลายู และประกาศตัวเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งเทศกาลเพอรานากันอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ และนี่คือความสวยงามของชุดเคบายามนต์เสน่ห์ของเพอรานากัน บาบาไม่เหมือนย่าหยา และคนละความหมายกันกับเพอรานากันค่ะ ส่วนชุดพื้นเมืองของสาวชาวคาบสมุทรใต้จริงๆ เรียกว่าเกอบายา แต่คนไทยเรียกกันว่าชุดย่าหยาค่ะ งานเทศกาล Phuket Peranakan Festival จัดขึ้นเพื่อรวมตัวพี่น้องของชาวเพอรานากัน ทั่วทั้งภูมิภาคให้มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันที่จังหวัดภูเก็ต รวมถึงเป็นการเฉลิมฉลองที่องค์การยูเนสโกพิจารณามอบรางวัลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแก่เกอบายาขึ้นทะเบียนชุดเคบายาเป็นมรดกโลกด้วยค่ะ เพื่อให้เราได้เกิดความภาคภูมิใจและเข้าใจรวมทั้งเป็นการเชื่อมโยงวัฒนธรรมร่วมของดินแดนคาบสมุทรใต้ให้ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นด้วยค่ะ
ปีนี้เป็นการเดินพาเหรดของคาร์นิวัลมีทั้งหมดประมาณ 22 ขบวนค่ะ และเราก็จะเดินร่วมกันไปสู่ปลายแหลมสะพานหินค่ะ ขบวนทั้ง 22 ขบวนนี้จะมีความหลากหลายมาก แล้วก็เป็นขบวนแต่ละขบวนได้มีการออกแบบ ได้มีการวางธีม เตรียมเนื้อเตรียมตัวในการจัดวางของพวกเราค่อนข้างมาก ส่วนผู้ที่จะอยู่ใน performance ในขบวนต่างๆ ก็ฟิตซ้อมกันมากค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาคีเครือข่ายหรือพี่น้องประชาชนก็มาร่วมนะคะในการจัดทำขบวนประวัติศาสตร์ครั้งนี้ของเราได้ ด้วยการเป็น host อยู่รายทางนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับ
วัน Phuket Peranakan Festival มีผู้เข้าร่วมขบวนการแสดงในปีนี้กว่า 2,600 คน มีพื้นที่ชมสำหรับนักท่องเที่ยวกว่า 15,000 คนเลยค่ะ จากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ สามารถสร้างเม็ดเงินสะพัดมูลค่ากว่า 400 ล้านบาท และล่าสุดสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคใต้หรือสสปน. หรือ TCEB ได้นำรางวัล Gold Pinnacle Awards ภายในงาน IFEA Annual Convention and Expo ณ เมืองพิตสเบิร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจและเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของชาวภูเก็ต และจังหวัดภูเก็ตได้เป็นอย่างดีค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นวันประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะ เพราะเป็นวันที่เราจะตอบโจทย์ gastronomy ของภูเก็ต ด้วยการทำเรื่องของเมนู home cook ค่ะ เมนูประจำเมืองของเราก็คือผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ ชาวภูเก็ตมาโชว์ proud ร่วมกันว่าทุกครอบครัวของเรา ทุกกระทะของเรานะคะ หนึ่งครัวหนึ่งเพอรานากันแต่เมนูด้วยกันนะคะ ก็คือผัดหมี่ฮกเกี้ยน หากเราประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะได้อยู่ใน Guinness World Record แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันที่ปลายแหลมสะพานหิน
สำหรับไฮไลท์ปีนี้นะคะ เป็นการจัดงานภายใต้แนวคิดใหม่ค่ะ Island of Artistic ต้อนรับงาน Thailand Biennale Phuket 2025 นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปี 2568 และประกาศศักดาเมนู Home Cook ในตำนานสู่เมนูโลกกับหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตค่ะ สู่รางวัล Guinness World Records การรวมตัวของชุมชน ร้านอาหารและสมาคมเชฟกว่า 200 แห่งในภูเก็ตด้วย นับเป็นความยิ่งใหญ่และการรวมตัวกันของชาวภูเก็ต เพื่ออนุรักษ์และบอกเล่าอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ต พร้อมส่งต่อให้ลูกหลานได้สืบสานกันต่อไปอย่างงดงามค่ะ ชมความสวยงามยิ่งใหญ่ของ Phuket Peranakan Festival ในการอนุรักษ์วัฒนธรรม Peranakan และมุ่งเป้า World Festival Destination ระดับโลกกันไปแล้ว มาชมกิจกรรม Phuket Festival ที่กระตุ้นการท่องเที่ยวในเขตเมืองเก่าภูเก็ตกันบ้าง ที่บอกเล่าความรุ่งเรืองของชาวภูเก็ต ในยุคการทำเหมืองแร่ที่ชาวจีนบรรพบุรุษจากโพ้นทะเล นั่งเรือสำเภามาทำเหมืองแร่และการค้าขายในจังหวัดภูเก็ตค่ะ Phuket Festival ถือเป็นกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จเพราะจัดมาอย่างต่อเนื่องทุกปี งานที่เกิดขึ้นเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตหรือว่าภูเก็ตโอลด์ทาวน์นะคะ ที่ได้ให้ความสำคัญกับการบอกเล่าประเพณีภูเก็ต เป็นความคิดของคนท้องถิ่นที่กลายมาเป็นความภาคภูมิใจของคนในภูเก็ต และนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เอกลักษณ์ชุมชนให้คงอยู่ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยและของชุมชนด้วยค่ะ
และนี้นะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นของเส้นเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ หรือว่าภูเก็ตโอลด์ทาวน์นะคะ อย่างเส้นนี้ก็คือถนนพังงานั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นการค้าเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้นะคะในงานภูเก็ต Festival 2025 นั้นจะเห็นว่าคึกคักอย่างมากเลยนะคะ ด้านหลังขวัญก็จะเห็นมีการเตรียมพื้นที่กันนะคะ รวมทั้งมีร้านค้ามาจำหน่ายอาหารต่างๆ มากมายนะคะ ซึ่งวันนี้มีร้านอาหารเยอะมากเพราะบอกว่าภูเก็ตนั้นเขาจัดเต็มจริงๆนะคะภูเก็ตเป็นเมือง gastronomy เพราะฉะนั้นอาหารภูเก็ตรับรองได้เลยค่ะว่าอร่อยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีเมนูหลากหลายด้วย อย่างเส้นนี้วันนี้นะคะจะมีขบวนพาเหรดนะคะ ขบวนพาเหรดจะเริ่มจากลานนวมินทร์นะคะ แล้วก็ผ่านเส้นนี้นะคะ ไปสิ้นสุดที่ชาร์เตอร์ด้านหลังเรานะคะ เดี๋ยวขอจะนำไปดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะคะ ซึ่งด้านหน้าขวัญก็จะมีเวทีการแสดงต่างๆ มากมายนะคะ เพราะงานในครั้งนี้จะมีทั้งเวทีการแสดงของผู้ใหญ่รวมทั้งเด็กๆนะคะ หลากหลาย อยู่ทุกจุดทุกมุมของถนนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นี่กันดีกว่าค่ะว่าคึกคักมากมายแค่ไหนนะคะ รวมทั้งไปดูเวทีการแสดงออกด้วยค่ะ ตามขวัญมาเลยค่ะ
Phuket Festival ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ย่านเมืองเก่าภูเก็ต ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเมืองและของจังหวัดภูเก็ต โดยเฉพาะชาวบ้านย่านการค้าเมืองเก่า รวมพลังช่วยกันสร้างจิตสำนึกให้ลูกหลานภูเก็ต ตระหนักถึงคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่ได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษค่ะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในเขตเมือง ถือเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ มาเพิ่มมูลค่าในการสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์ หรือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ เพื่อยกระดับและพัฒนาความสามารถด้านความรู้ และด้านความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ให้สร้างมูลค่า รวมทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟู และพัฒนาต่อยอดศิลปวัฒนธรรม และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
ตอนนี้นะคะยิ่งเย็นคนยิ่งคึกคักนะคะจะเห็นว่ารอบๆทั้งสองข้างตัวขวัญตอนนี้นะคะ อาหารเยอะแยะมากมายเลยละค่ะ แล้วอาหารน่าทานด้วยนะคะ มีทั้งกุยช่ายนะคะ อาหารพื้นเมืองภูเก็ต อย่างที่ขวัญบอกนะคะว่าวันนี้อาหารทุกร้านที่นี่นั้นได้รับการคัดสรรมาอย่างดีนะคะ ซึ่งเน้นอาหารที่สะอาดและก็อร่อยราคาถูกด้วยนะคะ เพราะว่าต้อนรับการเป็นภูเก็ตเป็นเมือง gastronomy นั่นเองนะคะเมื่อภูเก็ตเป็นเมืองของอาหารจะมีอาหารหลากหลายอย่างนี้นะคะ เป็นโอตาวก็ถือเป็นอาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ โลบะนะคะ เป็ดพะโล้ทุกอย่างนั้นเป็นอาหารพื้นเมืองภูเก็ตทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาแล้วก็แวะมาทานอาหารอร่อยๆของชาวภูเก็ตกันได้ค่ะ นี่นะคะ ผัดไทยร้อนๆน่าทานมากเลยล่ะค่ะ เป็นผัดไทยแล้วก็โอตาวนะคะ เป็นโอตาวลูกแป้ถาวนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ มาทานกันได้จ้า
นอกจากสิ่งที่ขวัญนำชมแล้วตลอดงานนะคะ ยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวที การแสดงแสงสีเสียงมากมาย ที่มีความหลากหลาย ทั้งการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีเสน่ห์ของชาวภูเก็ต โชว์การแสดงและความสามารถพิเศษของเด็กๆ และเยาวชนในเขตเทศบาลนครภูเก็ต มากถึง 7 เวที อยู่ในทุกเส้นถนนย่านเมืองเก่าภูเก็ตเลยค่ะ
เทศบาลนครภูเก็ตนะคะและเห็นถึงความสำคัญในการจัดการท่องเที่ยวในเขตชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ ก็มีการรวมตัวกันของประชาชนนี่แหละค่ะ จัดงานขึ้นมาเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจของชาวภูเก็ตนะคะ เราจึงได้เห็นงานดีๆแบบนี้นะคะ ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี และปีนี้นะคะก็เป็น Phuket Festival 2025 ที่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือกันของชาวภูเก็ต ชาวในชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ อย่างเส้นนี้จะเห็นว่าตอนนี้นะคะบรรยากาศคึกคักมากๆเลยล่ะค่ะ อีกสักครู่นะคะจะมีขบวนพาเหรดค่ะ ซึ่งเป็นขบวนพาเหรดที่มีความหลากหลายนะคะ ทั้งวัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชน ความเป็นอัตลักษณ์ของชาวภูเก็ตนะคะ ก็จะรวบรวมกันมาไว้ในขบวนพาเหรด ตอนนี้นะคะขบวนเริ่มมาแล้วค่ะ ได้ยินเสียงขบวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมความงดงามของขบวนพาเหรดที่บอกว่ารวบรวมประชาชนทั้ง เด็กผู้ใหญ่นะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ มารวมกันในขบวนพาเหรดนี้ เพื่อถ่ายทอดความงดงามของวัฒนธรรมประเพณีของชาวภูเก็ต ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ประจักษ์ความสวยงามกันด้วยล่ะค่ะ ไปรอด้านหน้ากันนะคะ
เอาละค่ะ ช่วงนี้มารับชมความสวยงาม ซึ่งนับว่าเป็นไฮไลท์ของงานกับขบวนพาเหรดภูเก็ต Festival ค่ะ ที่สวยงามและสร้างสรรค์ในรูปแบบสนุกสนานและสร้างสีสันให้งานเป็นอย่างมาก เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยชมความงดงามของการแต่งกายของผู้ร่วมในขบวน และตกแต่งขบวนที่มีความสวยงามค่ะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวค่ะ ที่มารอชมขบวนกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขบวนแห่ภูเก็ต Festival เป็นการถ่ายทอดความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นภูเก็ต การส่งต่อวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น สามารถถ่ายทอดให้เห็นถึงวิถีชีวิตในท้องถิ่น และศิลปะร่วมสมัย โดยมีริ้วขบวนที่สวยงามจากทุกคนทุกวัย แสดงถึงการมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่กว่า 300 คนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในขบวนพาเหรดภูเก็ต Festival 2025 นะคะ จะเห็นว่าเป็นขบวนที่มีความสวยงามและมีความหลากหลายจริงๆนะคะ อย่างช่วงนี้นะคะก็จะเป็นขบวนของคณะครูบาอาจารย์นะคะ ที่มาในชุดพื้นเมืองนะคะ มาในชุดเทบายาบ้าบ่าย่าหยาที่มีความสวยงามนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นชุดทั้งเป็นชุดจีน ชุดต่างชาตินานาชาตินะคะเป็นชุดวัฒนธรรมต่างๆ มากมายนะคะ อย่างที่บอกว่าขบวนวันนี้นั้นมีคนมาร่วมขบวนมากถึง 300 คนนะคะ มีขบวนที่มีความหลากหลายเป็นอย่างมากนะคะ และมีความสวยงามด้วย ซึ่งจะเห็นว่าตลอดสองข้างทางที่ขบวนพาเหรดเดินผ่านนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแหละค่ะเป็นจำนวนมากเลยที่ออกกันมายืนดูขบวนนะคะ มาชื่นชมความสวยงามของขบวนพาเหรดในครั้งนี้นะคะ ซึ่งมีโรงเรียนต่างๆ มากมายนะคะ ที่มาร่วมทั้งเชิดสิงโตนะคะทำการแสดงเพื่อนักท่องเที่ยวบริเวณในถนนย่านเมืองเก่าในภูเก็ตโอลด์ทาวน์นะคะ ได้รับชมความสวยงามกันนะคะ จะเห็นว่าแต่ละคนมาในชุดที่มีความสวยงามมากๆนะคะ อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นเซตที่มาในชุดของเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่มีความสวยงามหลากสีสันนะคะ มากับชุด บาบานะคะ กับผ้าปาเต๊ะนะคะที่มีความงดงามนะคะท่ามกลางเมืองเก่าแบบนี้นะคะ ยังมีขบวนอีกเยอะเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเดินมาตั้งแต่ที่ลานนวมินทร์นะคะ เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงเส้นนี้นะคะ เป็นถนนพังงา จะไปสิ้นสุดที่บริเวณธนาคารชาร์เตอร์ด้านหน้าเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าต้องบอกว่าตรงบริเวณชาร์เตอร์นะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแน่นมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปพร้อมกับขบวนนี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนพาเหรดของ Phuket Festival 2025 นะคะ ก็ ขบวนมาเรื่อยๆนะคะ จนใกล้จะมาถึงบริเวณธนาคารชาร์เตอร์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดภูเก็ตนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่มังกรค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตามขบวนจนมาถึงแยกชาร์เตอร์แล้วนะคะ ตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ด้านหลังขวัญเห็นไหมคะพี่หมีสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คณตอนนี้นะคะที่ใครมาที่บริเวณธนาคารชาร์เตอร์แห่งนี้นะคะ
และสำหรับเพลงสุดท้ายนะครับกัปตันขออนุญาตบรรเลงบทเพลงที่อวยพรชาวภูเก็ตทุกท่านเลยนะครับ
ต้องแวะมาเก็บภาพสวยๆมาเก็บภาพคู่กับน้องหมีด้านหลังนะคะ
กับเกาซันหลิวสุยภูเขาสูงสายน้ำไหล
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวนั้นมาถ่ายรูปกันในงานภูเก็ตเฟสติวัล
ขอให้ ธุรกิจการงานการเงินนะครับมั่นคงแข็งแกร่งเหมือนขุนเขาครับแล้วก็
2025 ในครั้งนี้นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้รอบๆตัวขวัญนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะคะที่ออกมาชื่นชมความสวยงามของขบวนพาเหรดในวันนี้กันนะคะรวมทั้งมาเก็บภาพความสวยงามของ
มีความรักใคร่กลมเกลียวเหมือนสายน้ำจัดยังไงก็ตัดไม่ขาดนะครับสำหรับชาวภูเก็ตเรานะครับไปฟังเพลงนี้กันเลยภูเขาสูงสายน้ำไหลเกาซันหลิวสุยบทเพลงโบราณยุคชิวๆ 2,000 กว่าปีฟังเพลงนี้ส่งท้ายเวทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะครับ
ชุมชนเมืองเก่าที่มาภูเก็ตต้องมาที่นี่นะคะ ที่บริเวณแยกชาร์เตอร์แห่งนี้ค่ะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนของเทศบาลเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ ประมาณ 20 กว่าปีมาแล้ว แต่ว่าในช่วงปีนี้เนี่ยเราจะเป็นงานของภูเก็ต Festival เทศบาลก็จะจัดงานเพื่อเป็นงานเฉลิมฉลองให้กับภูเก็ต เป็นพี่น้องชาวภูเก็ต ชาวนักท่องเที่ยวก็จะได้มาร่วมฉลอง
และอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับงาน Phuket Festival 2025 นะคะ ก็คือมังกรด้านหลังขวัญนี่เองนะคะ ซึ่งเป็นมังกรที่มีความยาวถึง 40 เมตรด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวแล้วค่ะ ใครที่มาเที่ยวงาน Phuket Festival ในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้เห็นความสวยงามของมังกรนะคะ สีชมพู สีน้ำเงิน ซึ่งมีความยาวถึง 40 เมตร ก็เป็นอีกหนึ่งความเป็นสิริมงคลที่ชาวภูเก็ตนั้นนำมาให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มาถ่ายรูป เก็บภาพความประทับใจกันนั่นเองนะคะ สำหรับงาน Phuket Festival นี้ อย่างที่เราเห็นตั้งแต่ขบวนพาเหรดนั้นจะเห็นถึงความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยของภูเก็ตนะคะ ที่ได้นำเรื่องของอาหารเรื่องของ gastronomy อาหารพื้นเมืองภูเก็ต รวมถึงการแต่งกายนะคะ การแต่งกายภูเก็ตที่เป็นบ้าบ่าย่าหยาและการแต่งกายเคบาย่านะคะ เป็นการเฉลิมฉลองแล้วก็ต้อนรับที่ภูเก็ตนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ เคบาย่าร่วมกับอีก 4 ประเทศนั่นเองนะคะ และนี่ก็ถือเป็นงานที่รวบรวมเอาวัฒนธรรมเรื่องราวต่างๆ ของคนภูเก็ต มาอวดมาบอกเล่าให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางมาเที่ยวภูเก็ตในช่วงนี้ได้เห็นถึงภาพพลังความสามัคคีความเข้มแข็งและความสวยงามของจังหวัดภูเก็ต ผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมายนะคะ ทั้งเรื่องของวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต และวันนี้เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวนั้นทั้งชาวต่างชาติ ชาวจีนนะคะ จากหลากหลายชาติจากชาติยุโรป ที่เดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ต่างหยิบมือถือค่ะขึ้นมาถ่ายภาพความประทับใจความสวยงามของชุมชนเมืองเก่าภูเก็ตหรือภูเก็ตโอลด์ทาวน์แห่งนี้นะคะ เพื่อเก็บภาพความประทับใจค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะว่ามังกรที่ 40 เมตรยาวแค่ไหนตามขวัญมาเลยค่ะ สงวนฟาร์มาซีนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนหัวของมังกรนะคะ นี่ มีอยู่หลายตัวมี 3 ตัวค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ที่เราเห็นนี่คือตัวที่ 3 นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ สวยมากค่ะ
เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมภูเก็ต สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ได้มาเปิดบูธให้ความรู้กับการพับกระดาษกิมสำหรับใช้ในพิธีกรรมต่างๆของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตด้วย ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญปราชญ์ชาวบ้าน ด้านการพับกระดาษกิมซินมาสอนนักท่องเที่ยว และผู้มาเดินเที่ยวชมงานได้มาลองพับกระดาษกิมซินในรูปแบบต่างๆกันค่ะ
ในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ เราก็ได้มีกิจกรรมการพับกระดาษกิมซินนะคะ มีการพับนะคะให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ อย่างเช่นว่าในส่วนของการพับเป็นโคมนะคะพับเป็นดอกไม้นะคะพับเป็นดอกบัวนะคะ แล้วก็พับเป็นอย่างเช่นว่าเป็นในส่วนของทองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ที่เราใช้ในการประกอบพิธีกรรมนะคะ อย่างเช่นว่าในการไหว้บรรพบุรุษนะคะ หรือว่าเทวดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ในส่วนของประเพณีทั้งงานมงคลนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของชาวจีน
นี่นะคะก็คือกิมนะคะ หรือว่ากระดาษเงินกระดาษทองนั่นเองนะคะ ซึ่งจำเป็นในทุกเทศกาลประเพณีของชาวจีนนะคะสำหรับกิมนั้นใช้แทนเงินตรานะคะ ที่จะนำไปอุทิศให้แก่เทพเจ้าหรือวิญญาณต่างๆนะคะ มูลค่าของกิมที่เห็นนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับความประณีตในการทำกิมนะคะ อย่างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะมีมูลค่าที่สูงนะคะ ก็คือความประณีตในการพับถวายนะคะ เป็นรูปต่างๆ อย่างเช่น เต่าบ้าง ดอกบัวบ้าง สับปะรดบ้าง เรือ หรือว่าก้อนเงินนะคะ ก้อนเงินก้อนทองค่ะ ก็เป็นบรรยากาศสวยๆ ท่ามกลางบรรยากาศของชุมชนเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ
Phuket Festival เป็นการจัดงานที่ให้ความสำคัญทั้งในอดีตและปัจจุบัน ทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ มีการประสานเชื่อมโยงผูกพันถึงกัน ทำให้เกิดการสร้างความภาคภูมิใจ ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น สะท้อนถึงความเป็นตัวตนจากทุกกิจกรรมภายในงานค่ะ จะมีการเชื่อมโยงถึงเรื่องศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี สถาปัตยกรรม และอาหารประจำท้องถิ่น มีทั้งให้ความรู้และสร้างจิตสำนึก รักและหวงแหนวัฒนธรรมบ้านเกิดด้วยค่ะ Phuket Festival และ Phuket Peranakan Festival 2025 เปรียบเสมือนกระจกเงาสะท้อนถึงวิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรมของชาวภูเก็ต สำหรับปีนี้แนวคิดในการจัดงานนำเสนอความเป็นอัตลักษณ์เมืองภูเก็ต คืออาหาร อาคาร อาภรณ์ และอารมณ์ งานเทศกาลที่บอกเล่าความภูมิใจของชาวภูเก็ต ที่ได้รับการสืบสานจากรุ่นสู่รุ่น โดยถ่ายทอดตัวตนคนภูเก็ต ผ่านกลิ่นอายของวัฒนธรรม ประเพณี และสถาปัตยกรรม อันเป็นอัตลักษณ์ของเมืองภูเก็ต บนเส้นทางสวยงามสวนสาธารณะสะพานหิน และถนนทุกสายบริเวณพื้นที่อนุรักษ์ศิลปกรรม ย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ต และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ศิลปกรรมทางวัฒนธรรม กระตุ้นจิตสำนึกเกิดความตระหนัก และเห็นคุณค่าในสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ และศิลปกรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเมืองอย่างยั่งยืน แบบ low carbon ต่ำ เพื่อให้ย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ตเป็นมรดกอันล้ำค่าของเมือง สู่ภูเก็ต Green Island Low Carbon City อย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ